สวัสดีครับ ผมนายอชิระหนูเอก รหัสนิสิต หก เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม นะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องเครื่องดนตรียุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการนะครับ เครื่องดนตรียุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการ จะอยู่ในช่วงเรเนซองส์ประมาณคศ หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เป็นช่วงเวลาที่ดนตรีพัฒนามากขึ้น ทั้งด้านทำนอง การประสานเสียง และเครื่องดนตรีที่ถูกปรับปรุงหรือว่าคิดค้นใหม่จะมีมากขึ้น หลายชนิดเป็นต้นแบบของเครื่องดนตรีที่อยู่ในยุคบาโรกหรือว่าปัจจุบันนะครับ ประเภทของเครื่องดนตรี หนึ่ง ก็จะมีเครื่องสาย สอง เครื่องลมไม้ สาม เครื่องลมทองเหลือง สี่ เครื่องตี ห้า เครื่องลิ่มนิ้วหรือว่าคีย์บอร์ดในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ประเภทแรกนะครับก็จะเป็นเครื่องสาย หนึ่ง ลูต วิธีการบรรเลงลูตนะครับ เล่นโดยการนั่งถือพาดไว้บนตัก ใช้มือซ้ายกดสายบนคอ ใช้นิ้วมือขวาดีดสาย ส่วนใหญ่ก็จะใช้นิ้วโป้ง ชี้ กลาง นาง และบางครั้งก็อาจจะใช้นิ้วก้อยนะครับ ก็จะคล้ายกับกีตาร์โบราณ เครื่องที่สองนะครับ ก็จะเป็นไวยอลนะครับ วิธีการบรรเลงไวยอล เล่นโดยการนั่งหนีบเครื่องไว้ระหว่างขา มือซ้ายกดสาย มือขวาใช้คันชัก จับแบบหงายมือ เสียงจะออกมานุ่มลึกกว่าตระกูลไวโอลินนะครับ เครื่องที่สาม ฮาร์ปหรือว่าพิณนะครับ วิธีการบรรเลง บรรเลงโดยการนั่งถือเครื่องพิงไว้กับบ่านะครับ ใช้นิ้วมือดีดสาย จะไม่ใช้นิ้วก้อย มือซ้ายเล่นเสียงต่ำ มือขวาเล่นเสียงสูง อาจจะใช้แป้นเหยียบหรือว่าก้านโยกปรับคีย์ ประเภทต่อไป เครื่องลมไม้ หนึ่ง Recorder วิธีการบรรเลง Recorder นะครับ ก็จะเป่าเบาๆ มือซ้ายอยู่บน มือขวาอยู่ล่าง ใช้นิ้วปิดเปิดรูเพื่อเปลี่ยนเสียง และก็ใช้ลิ้นควบคุมการออกเสียงนะครับ เครื่องที่สอง ชอม วิธีการบรรเลงชอม ผู้เล่นจะถือเครื่องในแนวตั้ง เอียงเข้าหาตัวเล็กน้อย คล้ายกับฟุต มือซ้ายอยู่ด้านบน มือขวาอยู่ด้านล่าง ใช้นิ้วปิดเปิดรูบนตัวเครื่องเพื่อเปลี่ยนเสียง สาม ครัมฮอร์น วิธีการบรรเลงครัมฮอร์น เล่นโดยการเป่าลมผ่านฝาครอบลิ้นคู่ มือซ้ายมือขวาปิดรูเพื่อเปลี่ยนเสียง เสียงนุ่ม ทึบ และก็จะมีช่วงเสียงที่จำกัด จึงนิยมเล่นเป็นกลุ่มมากกว่าเล่นเป็นเดี่ยว ประเภทที่สาม เครื่องลมทองเหลือง หนึ่ง แซกบัต วิธีการเล่นแซกบัต เล่นเหมือนทรอมโบน ใช้ริมฝีปากเป่า มือขวาเล่นสไลด์เปลี่ยนเสียง โทนจะนุ่ม เบา และใช้บรรเลงร่วมกับวงนักร้องหรือว่าวงเครื่องดนตรีโบราณ สอง คอนเนตโต วิธีการบรรเลงคอนเนตโต เล่นโดยใช้ริมฝีปากเป่าแบบเครื่องทองเหลือง แต่ใช้นิ้วปิดเปิดรูเหมือนขลุ่ย เสียงใกล้เคียงเสียงร้องจากมนุษย์ จึงนิยมบรรเลงคู่กับนักร้องในยุคฟื้นฟูและยุคบาโรก สาม ทรัมเป็ต วิธีการบรรเลงทรัมเป็ตโบราณ เล่นโดยการสั่นริมฝีปาก มือซ้ายพยุงตัวเครื่อง ไม่มีวาล์ว เสียงสูงต่ำ ควบคุมด้วยแรงลม และริมฝีปาก จึงเหมาะสมกับทำนอง ที่เล่นในงานพิธีและวงโบราณ ประเภทที่สี่ เครื่องตี หนึ่ง เทเบอร์ วิธีการบรรเลงเทเบอร์ เล่นโดยคล้องกลองไว้ที่ตัว ใช้ไม้ตีจังหวะ มักเล่นคู่กับขลุ่ยมือเดียว สามารถสร้างจังหวะซ้ำหรือว่าซับซ้อนได้ เหมาะกับงานเต้นรำและงานพิธีการ สอง แทมบูรีน วิธีการบรรเลง จะถือไว้มือหนึ่ง อีกมือหนึ่งตีที่หนังกลอง หรือจะเล่นโดยการสั่นเพื่อให้เกิดเสียง เหมาะกับเพลงพื้นบ้าน งานพิธีการ หรืองานเต้นรำ สาม Side drum วิธีการบรรเลง side drum เล่นโดยคล้องกลองไว้ที่ตัว ถือไม้ตีสองไม้ ตีลงบนกลอง สลับมือรัว เทคนิค rolls หรือว่า flam เพื่อใช้ในงานพิธี งานเต้นรำ และวงดนตรีโบราณ ประเภทสุดท้าย เครื่องลิ่มนิ้ว หรือว่าคีย์บอร์ด หนึ่ง Harpsichord วิธีการบรรเลง Harpsichord เล่นโดยการกดคีย์ มือขวาเล่นทำนอง มือซ้ายเล่นคอร์ดหรือเบส เสียงเกิดจาก pick ที่ดีดสาย แรงกดจะไม่เปลี่ยนเสียงมาก ใช้เทคนิค Arpeggio หรือ Trill เพื่อสร้างการพลิ้วไหว นิยมเล่นเดี่ยว หรือร่วมกับวงดนตรี บาโรก สอง Clavichord วิธีการบรรเลง Clavichord เล่นโดยการกดคีย์ มือขวาเล่นทำนอง มือซ้ายเล่นคอร์ด เหมือนเครื่องที่แล้ว เสียงเกิดจากการดีดสายโดยตรง แรงกดจะควบคุมโทนเสียงได้ ทำวิบาโต้ได้ เหมาะกับการซ้อมหรือเล่นในห้องส่วนตัว สาม เครื่องสุดท้าย ออร์แกน วิธีการบรรเลงออร์แกน มือบนจะเล่น manual และเท้าเล่นเป็น pedalboard เสียงเกิดจากท่ออากาศ ควบคุมโทนด้วย stop มือขวาเล่นทำนอง มือซ้ายเล่นคอร์ด เท้าเล่น bass line และก็สามารถเล่นเป็น polyphony และสร้างเสียงหลายชั้นได้ เหมาะกับโบสถ์และงานพิธี